Viltrox ไม่ได้ทำแต่เลนส์นะครับ มีแฟลชด้วย นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือแฟลช Viltrox Vintage Z1 ครับผม เป็นแฟลช manual ขาเดี่ยว ต้องบอกเลยว่าแฟลชตัวนี้นะครับ เป็นแฟลชปี 2025 เลย แต่รูปลักษณ์ยังเป็นวินเทจสวยงามครับ ตัวนี้เขายังให้ soft มาด้วยนะครับ ถ่ายยังไงแสงก็นุ่ม guide number ของเจ้าแฟลชตัวนี้นะครับ guide number 12 ต่อ ISO 100 ครับ เรามาดูค่าอุณหภูมิสีหรือค่าเคลวินครับ ตัวนี้ให้มา 6,500 เคลวิน บวกลบ 200K ไม่ว่าจะถ่ายอาหารหรือถ่ายทั่วไปก็เอาอยู่ครับ แล้วกำลังไฟที่เรายิงออกไป 1 ต่อ 1 เนี่ย ให้ค่าความแรง 23 วัตต์เลย น้ำหนักของเขานะครับ ให้มา 116 กรัม ไม่ว่าจะเดินถือถ่ายเพลินๆ หรือเดินเล่นตามสวนสาธารณะ ก็ถือถ่ายสะดวกสบายครับ เห็นสวยๆวินเทจอย่างนี้นะครับ ปรับได้ 7 ระดับเลย Full 1/2 1/4 1/8 1/16 32 64 ครับ ไม่ว่าจะถ่ายที่มืดขนาดไหน ก็เอาอยู่แฟลช Z1 ตัวนี้นะครับ recharge ในการถ่ายหรือถ่ายต่อเนื่อง 0.2 ถึง 3.5 วินาที เห็นแฟลชตัวเล็กอย่างนี้นะครับ องศาที่ยิงออกไปเนี่ยเทียบเท่าเลนส์มุมกว้าง 28 มิล ไม่ว่าจะถ่าย portrait แฟลช Viltrox ตัวนี้นะครับยังรองรับแฟลช trigger หมายถึงตัวเดียวกันที่ยิงเข้าหากันนะครับ และรองรับแฟลชหัวกล้องของเราด้วยครับ หมายถึงเรามีแฟลชหัวกล้อง แล้วก็ยิงมาใส่ตัวนี้ ไม่ว่าจะวางแฟลชไว้ตรงไหน ก็ถ่ายได้ครับ แฟลชยุคใหม่อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องซื้อแบตเข้ามาเพิ่มแล้ว มีแบตเตอรี่ในตัวให้มา 1,100 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จ Type C ด้วย จากสเปคที่เขาให้มานะครับ ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ย 50 นาที ถ่ายได้ 400 รูปถึง 10,000 รูปเลยครับ โดยประมาณนะ แล้วถ้ายังไม่พอเพื่อนๆก็สามารถถ่ายไปด้วย แล้วก็ชาร์จไปพร้อมกันได้เลยครับแฟลช Z1 ตัวนี้นะครับเขามีโหมด sleep มาให้ด้วย ถ้าเราไม่ได้ใช้งาน 15 นาที ก็จะเข้าโหมด sleep ให้ไม่เปลืองแบตแน่นอนครับ ฐานล็อกของแฟลชตัวนี้นะครับ ใส่ง่าย ล็อกง่าย แน่นไม่โยกครับตรงปุ่มเปิดปิดของเขานะครับ ดีไซน์นี่อย่างสวยเลยครับ ตรงนี้จะเป็นไฟบอกสถานะ สีเขียวพร้อมใช้งาน สีแดงจะเป็น recharge ครับ ตัวดีไซน์ของเขานะครับ ตัวข้างบนจะเป็นหนังครับ แล้วปุ่ม dial ตรงนี้นะครับ ปรับระดับความแรง แล้วข้างล่างของเจ้าตัวนี้นะครับ เห็นสีแดงๆตรงนี้ก็คือแฟลชลับอีกตัวครับ ตรง S1 S2 เราสามารถปิดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้เลยนะครับเพื่อนๆ ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยคุ้มไหม คุ้มครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่สวย ออกทรงแนววินเทจ แล้วแบตเตอรี่ที่ให้มาในตัวชาร์จ Type C ให้ค่าแสงที่อุณหภูมิดีด้วย รับรองแจ่มแน่นอนครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจ เชิญมาลองที่ Snapshot หรือสั่งตามช่องทางออนไลน์ได้เลยครับ เจอกันที่ Snapshot สวัสดีครับ